และการบ้านที่ครูให้ไปเนี่ยอย่าลืมทำและรีบมาส่งกันนะคะ
นักเรียนตรง
นิพากร
ครับครู
เธอเป็นคนเอาดอกลั่นทมใส่แจกันมาให้ครูหรือเปล่าจ๊ะ
เปล่านี่ครับ
แล้วใครกัน
นี่ก็เย็นมากแล้วยังไม่กลับอีกเหรอคะครูกัลยาณี
อ๋อ กะว่าจะตรวจให้เสร็จที่นี่เลยอะค่ะขี้เกียจเอากลับไปทำต่อที่บ้าน
อ๋อ อ๋องั้นดิฉันขอตัวกลับก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณเล่นไวโอลินได้ไพเราะมากเลยค่ะ
สวัสดีครับ คือ ผมหมายความว่าขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
คุณนี่เป็นศิลปินจริงๆเลยนะคะ ทั้งวาดภาพแล้วก็ทั้งเล่นดนตรี ภาพเขียนทุกภาพในห้องนี้ฝีมือคุณเหรอคะ
อ๋อ ไม่ทั้งหมดหรอกครับส่วนใหญ่ก็เป็นผลงานของนักเรียนที่ได้รางวัลนะครับ อย่างภาพนี้ครับ ภาพนี้เพิ่งได้รางวัลยอดเยี่ยมจากทางจังหวัด ฝีมือของภากรไงครับ
ภากรก็เป็นศิลปินของเขาด้วยเหมือนกันนะคะเนี่ย
ครับภากรแกเป็นเด็กที่มีฝีมือดีมากเลยนะครับ อนาคตไกลถ้าจะเอาดีทางด้านนี้ แต่แกก็เรียนหนังสือเก่งมากด้วยนะครับสอบได้ที่หนึ่งทุกปีเลย
ปกติคุณเล่นไวโอลินทุกคืนหรือเปล่าคะ
คุณ ได้ยินเหรอครับ
ค่ะ ได้ยินทุกคืนตั้งแต่คืนแรกที่ฉันมาอยู่ที่นี่ ก็เลยอยากจะทราบว่าเจ้าของเสียงเป็นใคร
ต้องขอโทษด้วยนะครับ หวังว่าคงจะไม่ไปรบกวนเวลาพักผ่อนของคุณ
ไม่ได้รบกวนค่ะ ดิฉันรักเสียงดนตรีค่ะ ตั้งแต่คืนแรกที่ดิฉันย้ายเข้ามาอยู่นะคะฉันว้าเหว่มากเลยค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยชินกับสถานที่ ก็ได้เสียงดนตรีคุณเนี่ยแหละค่ะ ที่ทำให้มีความรู้สึกว่าไม่ได้อยู่คนเดียว ยังมีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆค่อยอุ่นใจขึ้นมาหน่อย ขอชมหน่อยนะคะ
เชิญครับเชิญ ปกติแล้วผมไม่ค่อยได้เล่นไวโอลินกลางคืนทุกคืนหรอกนะครับจะเล่นเฉพาะคืนที่ เป็นคืนพิเศษจริงๆ
คืนพิเศษ แบบไหนคะที่เรียกว่าพิเศษ
ก็ อย่างเช่นคืนที่ อากาศเย็นสบายพระจันทร์เต็มดวงท้องฟ้าสวย เพราะเวลาที่พระจันทร์เต็มดวงนะครับจะทำให้เราสามารถมองเห็นบรรยากาศรอบๆได้ด้วยแสงที่มันแสงเงาที่มันนวลตามันเป็นแสงสว่างที่ไม่สว่างจนเกินไปนัก ทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าต้องมน จนต้องถ่ายทอดออกมาเป็นเสียงดนตรี
ศิลปินนี่โรแมนติกอย่างนี้ทุกคนเลยเหรอคะ
ถ้าโรแมนติกนี่มันหมายความว่า ช่างฝัน ช่างจินตนาการแล้วก็คงใช่ครับ คุณสอนวรรณคดีคงต้องอ่านหนังสือมากสิครับ
ดิฉันชอบอ่านหนังสือค่ะ
ผมก็ชอบอ่านหนังสือเหมือนกัน ปกติเวลาว่างๆถ้าไม่เล่นไวโอลินผมก็จะอ่านหนังสือครับ
หนังสือแบบไหนคะที่คุณชอบอ่าน
ก็ หลายๆประเภทครับ โดยเฉพาะบทกวีของคาเลยิบรานหรือไม่ก็บทละครคลาสสิกของเชคสเปียร์แล้วก็บทละครสมัยใหม่ของอาร์เธอร์มิลเลอร์ หรือเทนเนสซีวิลเลียม
จริงสิคะ บทกวีกับการเขียนภาพเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ใกล้กันมากเลยนะคะ
จริงครับ ภาพเขียนของผมหลายภาพนะครับผมก็ได้แรงบันดาลใจมาจากบทกวีแล้วก็บทละครหลายๆเรื่อง
น่าสนใจมากเลยค่ะ วันหลังต้องขออนุญาตชมงานของคุณหน่อยนะคะ
เชิญสิครับ ด้วยความยินดีเลยเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ คุณคงไม่ได้อยู่คนเดียวใช่ไหมคะ คือดิฉันหมายความว่าคุณคงมีครอบครัวแล้ว
ผมอยู่คนเดียวครับ ผมยังไม่มีครอบครัว
ขอบคุณนะคะที่อุตส่าห์เดินมาส่งดิฉัน
จะเรียกว่าเดินมาส่งก็คงจะไม่ถูกนักหรอกครับ อย่าลืมสิครับว่าบ้านผมเนี่ยเลยไปอีกไม่กี่ก้าวนี่เอง ต้องเรียกว่าเดินมาด้วยกันถึงจะถูกครับ
ตายจริงดิฉันลืมไปสนิทเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันหลังชวนมารับประทานอาหารด้วยกันนะคะ
ครับด้วยความยินดีครับผมลานะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แรมร้างร่างโรยโหยหา เมตตาปราณีมีไฉน ร่อนเร่ว้าเหวสู้ทนไป ก้มหน้าสู้ไปด้วยใจทน พบเธอเพ้อไปว่าใช่แล้ว คือดวงแก้วดวงใจในใจฉัน ความมืดแปรสว่างอย่างฉับพลัน ชั่วนิรันดร์ที่โหยหามาคือเธอ